หรือว่าภาษายวนนี่เขาจะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า บันจึง บันจึงนี่เขาจะทำเฉพาะ ที่เราได้กินกันบ่อยๆเมื่อก่อนสมัยที่อยู่กับ คนยวนนะคะ ที่อยู่ อุดรเมื่อก่อนเนี่ย เขาจะทำหน้าเทศกาลตรุษญวนเขาค่ะ ตรุษจีน ตรุษญวนของคนยวนนะคะ เขาจะทำข้าวต้มยวน ที่มี ส่วนผสมของ ถั่ว ถั่วเหลืองถั่วซีกเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมี เกลือ มีพริกไทย แล้วก็มีหมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นนี่เราก็สไลด์ให้บางเลยนะคะ ก็มีกระเทียม มีกระเทียม มีหัวหอม แล้วก็มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่เราก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ สักชั่วโมงหนึ่งก่อนที่เราจะมาห่อ ส่วนผสมของไส้ของเราก็จะมี มีถั่ว มีหมู มีเกลือ มีพริกไทย มีหัวหอม มีกระเทียม แค่นี้นะคะ อย่างในส่วนของหมูนี่เราจะหมัก พริกไทย หมักเกลือ กระเทียมอะไรพวกนี้หัวหอมใส่เข้าไปในนี้ หมักเข้าไว้ก่อนนะคะ แต่อันนี้เรายังไม่ได้หมักเดี๋ยว จะไปปั่นหอม ปั่นกระเทียมแล้วก็ไปเจียว เจียวหัวหอมก่อน ในส่วนนี้ อุ๊ย ตกใจ กำลังอัดคลิปอยู่ มาไม่ให้เสียงเลยลูกสาว เออ อยู่คนเดียวเมื่อกี้ กี้ก็ตกใจรอบหนึ่งแล้วอยู่คนเดียวเนี่ยบางทีมันเงียบๆมันก็หลอนๆนะ อ่า ส่วนผสมของไส้เราก็จะมี หัวหอม หัวหอมสามขีดนะคะ แล้วก็กระเทียมหนึ่งขีด แล้วก็พริกไทยเนี่ยเราก็ใส่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะต่อไอ้ถั่วครึ่งกิโล เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็ ก็เค็มแล้วค่ะ หรือถ้าจะให้จัดจ้านกว่านี้เราอยากใส่พริกไทยเยอะก็แล้วแต่นะคะ แต่หัวหอมนี่เดี๋ยวเราจะไปสไลด์ก่อนแล้วก็เราไปเจียวนะคะ หัวหอมกระเทียม เดี๋ยวเราไปเจียวเราไปผัดไส้ของเรา เดี๋ยว ไปดูกันผัดไส้นะคะ เดี๋ยวเราไปสไลด์หอมก่อนค่ะ ก็ แฟนๆของมาก็จะค่อยๆจัดให้นะคะ เพราะช่วงนี้ ยุ่งยุ่ง งานเยอะเดี๋ยวจะ มีหลานหลานที่ยังหลานที่ยังเล็กๆนี่ต้องคอยดูคอยเลี้ยงช่วยแม่เขาก็ก็เลยทำให้คลิปของเราบางทีก็ ไม่มีเวลาทำไหนจะหลานไหนจะงาน ก็เลยยุ่งๆอยู่ เดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ทำงาน ก็เลยห่างๆแต่ว่าก็จะจัดให้ทุกคนนะคะแต่ถึงจะช้าแต่ก็จะจัดให้ทุกคนเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเมนูเมนูนี้ผ่านไปเดี๋ยวก็ จะทยอยจัดให้นะคะ วัตถุดิบอันไหนมาก่อน เราก็จะจัดให้ก่อน บางทีคนที่บ้านเนี่ย พอคนขอมาเนี่ย ขอบอก เอ่อ อย่างนี้เขาขอข้าวต้มยวนมา คนที่บ้านนี่เขาเคยกินใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่า เออ ทำอันนี้ก่อน เขาก็ไปซื้อวัตถุดิบมาให้เรา ก็จัดอันนี้ไปก่อน อันวัตถุดิบอันไหนที่คน อ่า อย่างเมนูไหนที่คนขอมา คนที่บ้านยังไม่อยากกินเนี่ย เขาไปซื้ออย่างอื่นมา ก็ต้องได้ทำอย่างอื่นไป บางที คนที่บ้านอยากกินด้วย แต่ก็จะจัดให้ทุกเมนูนะคะ แต่ช้าหน่อย ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็ติดตามกันไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปสไลด์หอมแล้วก็ไปผัดกันนะคะ ก็มาสไลด์หอมกันนะคะ เครื่องนี้เขาก็จะมีสไลด์หอมด้วยนะคะ ง่ายแป๊บเดียว ทีเราไม่ต้องไปหั่น หั่นบางทีหั่นนานกว่าจะเสร็จหั่นไปก็ร้องไห้ไป ซอยหอม ในส่วนของหมูนะคะ เราก็จะมาหมักหมูไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปห่อ ใส่พริกไทยไปหนึ่งช้อนชา แล้วเกลือไปอีก เกลือก็ประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ นี้เราก็จะหมักไว้นะคะ อันนี้เราใช้มือเลยนะ มือก็ล้างแล้วล่ะ แล้วก็จะหมักเอาไว้ก่อนที่เราจะไปห่อข้าวต้มนะคะ นี่เราก็เจียว เจียวหอมก่อนนะคะ ทำคล้ายๆกับไส้ขนมเทียนนะคะ แต่แต่อันนี้เขาจะมีหมูสามชั้นอีกที แต่ไส้ก็คล้ายๆขนมเทียน ก็เป็นเมนูหนึ่งที่อร่อยเหมือนกันค่ะ อย่างถั่วเนี่ยเวลาเราแช่ก็ประมาณยี่สิบนาทีก็พอนะคะ แล้วก็ล้างน้ำสี่ห้าน้ำ พอเราต้มเสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำให้สะอาดให้ใสอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะมา แล้วก็ล้างให้สะเด็ดผึ่งล้างแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวเอามาทำไส้มาผัดกันเลย เราจะ เราจะไม่เอาไปปั่นนะคะ เพราะว่าต้มมามันก็เละละ เดี๋ยวเราก็จะเอามาผัดแล้วก็ไปห่อเลย จะนึ่งจะต้มก็ได้นะคะถั่ว อันนี้เราก็เจียวไฟอ่อนๆค่ะ พอเราเจียวหัวหอมกระเทียม กรอบแล้วนะคะ หอมแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่ ใส่ถั่วลงไปผัดเลย ใส่ถั่วลงไปผัดเลย คล้ายๆกับขนมเทียน แต่ขนมเทียนจะไม่มี จะไม่ใส่กระเทียม แต่อันนี้เขาจะมีกระเทียมมีหัวหอม ใส่เกลือประมาณ สักช้อนชาก็พอค่ะ ช้อนชาเดียว เราก็จะใส่อันนี้เป็นช้อนชา ใส่พริกไทยเยอะๆ อร่อยดี ก็ผัดให้เข้ากัน แต่ไม่ต้องให้แห้งเหมือนขนมเทียนนะคะ เราผัดให้เข้ากันเดี๋ยวเราก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องเอาแห้งเข้าขนมเทียน ผัดให้เข้ากันเดี๋ยวเราก็จะไป ห่อข้าวต้ม ข้าวต้มยวนกัน ผัดให้เข้ากันแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ชิมดูก่อนเค็มพอยัง เค็มกำลังดีละ หอมพริกไทยด้วย แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ หรือถ้าใครชอบหวานก็จะใส่น้ำตาลไปอีกนิดหน่อยก็ได้ค่ะ แต่อันนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าคนกินติดหวานจะใส่น้ำตาลก็แล้วแต่นะคะ นี่เราก็จะมาทำการห่อกันนะคะ อันนี้ไส้ที่เราผัดไว้แล้วนะคะ จริงๆสูตรเขาไม่ ก็แล้วแต่นะคะ สูตรเขามันก็ไม่มาผัดอย่างนี้นะ เขาก็จะแยก ถั่วที่นึ่งแล้ววาง แล้วก็ใส่หอมเจียว ใส่กระเทียม ใส่อะไรของเขา แล้วก็ใส่หมูอีกที อันนี้เราเอาไปผัดเพื่อมันจะได้เข้มข้นนะคะ จะได้ไม่จืด เพราะเคยซื้อกิน จะแต่ละเจ้าก็จะจืดๆ ก็เลยเราชอบเข้มข้นเราก็เลยมาผัดนะ อันนี้ใบตอง ใบตองเราก็หลายชั้นหน่อยนะคะ สี่ห้าใบ หกใบ ห้าหกใบ รองกันหนาๆหน่อย ก็จะเรียงอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็ไม่เคยทำขายนะคะ เคยแต่ทำกิน ทำกินแล้วก็อยู่กับคนยวนมา คนเวียดนาม กินบ่อยก็เลยรู้ รสชาติแล้วก็เขาใส่อะไรมั่งอะไรเงี้ย แต่วิธีการทำของเขาก็ ก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนเขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้ อันนี้เราอยากให้มันเข้มข้นเราก็เอามาผัด พอใส่แล้วเราก็วางหมูสามชั้นเลยค่ะ หมูสามชั้นก็หมักก่อนนะคะ จะได้อร่อยเข้มข้น ซื้อเขากินก็จะไม่เยอะเท่าเราทำเอง แต่ อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้กินนานละ สมุทรสาครไม่มีขาย แต่ถ้าแถวอีสานแถวอุดรขอนแก่นแถวหนองคาย มุกดาหาร กลอะไร แถวอีสานค่ะจะมีขาย อุดรหนองคาย จะห่อแบบ เหมือนหมูยอก็ได้นะคะ หรือจะเอาแบบสามเหลี่ยมแบบ บ๊ะจ่างก็ได้ ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ ที่เขาทำขายเขาก็จะมีหลายแบบ จะมีทั้ง ห่อใหญ่ๆเลย ห่อใหญ่ๆเลย อันนี้เราก็ทำแบบ ทำกินเองนะคะ เอา เอาแบบง่ายๆนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะเอาแบบ ไม่ยุ่งยาก เราไม่ใช่ เราไม่ได้ทำขายเป็นอาชีพเรายังห่อไม่สวยแบบนั้นนะคะก็ห่อ เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะคะ วันนี้เราไม่มีตอกนะธรรมดาเขาจะใช้ตอกมัดนะคะ วันนี้ไปซื้อตอกแล้วไม่มีก็เลยใช้เชือกฟางมัดเอา มัดให้แน่นๆเพราะเวลาต้มจะได้ไม่แตก นี่เราไม่ได้กลับบ้านนานเราไม่ได้ซื้อกินนาน ทีนี้ ก็มี คนขอมานะคะ ให้ทำ ทำให้ดูหน่อย ก็ พอดีที่บ้านเขาก็อยากกินกันเหมือนกัน แฟนชอบกิน เขาก็ อ่า เขาก็จัดเลย ถ้าอย่าง เมนูไหนที่ขอมาเราก็จะทยอยจัดให้นะคะ แต่เราก็ จะจัดให้ทุกเมนูนะคะ แต่ว่าเมนูไหนที่คนที่บ้านอยากกินก่อนก็จะจัด ให้ ในเมนูที่ขอมานะคะ เราก็จะค่อยๆทำให้ทุกเมนูนะคะ เมนู เมนูนี้ก็ลองทำกันเลยค่ะ อร่อย เป็นข้าวต้มยวนที่อร่อย ก็มันก็คล้ายๆขนมเทียนนะคะ แต่ มันจะมีหมู มีหมูสามชั้น มัดให้แน่นๆ เพราะเวลาเราไปต้มแล้วจะได้ไม่แตก เขาทำขายจะห่อใหญ่มาก กินทีทั้งบ้านเลย ก็อาหารแต่ละ แต่ละชาติก็อร่อยกันทั้งนั้นนะคะ เขาก็จะมี อย่างอาหารเวียดนามเนี่ย อร่อยหลายอย่างมากค่ะ นี่ ก็ห่อประมาณนี้แหละค่ะ ให้แน่นๆ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มนะคะ ถ้ามีตอกก็ใช้ตอกมัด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  พอเราตั้งน้ำ ตั้งน้ำพอน้ำเริ่มเดือดนะคะเริ่มร้อนเริ่มเดือดเราก็ เอาข้าวต้มที่เรา มัดไว้แล้วนี่ลงเลยนะคะ ทำไปวันนี้ ข้าวเหนียวกิโลนึงก็ได้ประมาณสี่ห่อใหญ่ๆนะคะ ข้าวเหนียวหนึ่งกิโล ก็ได้ สี่ห่อห้าห่อเลยค่ะ หนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งกิโล แล้วก็ถั่วครึ่งกิโล ได้ประมาณห้าห่อใหญ่ๆเลย แล้วก็ เราทำกินเองนี่มันก็ได้เยอะดีค่ะมัน หมูเราก็ใช้แค่ประมาณ ไม่ถึงครึ่งกิโลนะคะแต่ก็เยอะมากสไลด์ออกมาบางๆก็ได้เยอะมากซื้อมาครึ่งกิโลนี่ก็ ใส่ไม่หมดเลย อันนี้เราก็จะ ต้ม เดี๋ยวประมาณชั่วโมงหนึ่งเรามาดูนะคะ อันนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็สุกแล้วนะคะ ข้าวต้ม ยวนของเรา หรือว่า ภาษายวนเขาจะเรียก บั๋นจึง นี่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วก็วางให้หายร้อนก่อนนะคะ เราค่อยมา จัดการ นี่ค่ะ
ช่วงนี้กำลังลดความอ้วน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาชิมอาหารที่แม่ทำนะคะ
กินหลังอันนี้เนาะออกกำลังกาย
เรียกข้าวเหนียวข้าวต้มอะไรแม่
ต้มยวน
ข้าวต้มยวน
ต้มยวน
ไม่เคยกินเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
หรือว่าบันจึง
บันจึง ต้องลองต้องลอง
อยู่อุดรเนี่ยเยอะเมื่อก่อน หนูยังเล็กๆอยู่เลยตอนอยู่อุดร
อืมหอมมาแม่ ขอดมก่อนนะ
อย่าไปดมกินเลยอย่าไปดมกินเลย ไม่เคยกินหรอกเพราะว่าตอนที่แม่อยู่ ที่โน่นที่หนูเกิดยังยัง ไม่ได้
รอ
ยังไม่ได้กินแล้วแม่พามาอยู่ที่อื่นก่อน
อืม
แต่แม่อยู่ตั้งแต่เป็นสาวอะอยู่กับเขาเนี่ยทำเขาทำกินบ่อยอะ
อร่อยอะแม่ หน้าตาเหมือนจะจืดๆชืดๆนะแต่มันมีรสชาติอะ
เขาเขาทำจะทำจืดนะแต่อันนี้แม่ใส่ให้มันมีรสชาติขึ้น
อืมเข้มข้นดีอะ
ที่เขาที่ที่เขาขายจะจืด
ไส้ไส้อร่อย
ใส่หมูเยอะใส่ถั่วเยอะที่เขาขายเขาจะทำออกจืดหน่อย
อืม อืม ร้อน อร่อยอ่ะ